นะทางช่อง YouTube ด้วยนะฮะทักทายกันนะครับ ก่อนที่ จะกลับบ้าน <laughs> มาทักทายกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ วันนี้รอนิดหนึ่ง
ไอ้หนุ่มหน้ามน
แต่งเครื่องแบบนะฮะ
คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา
ครับสวัสดีครับ
ชาลอชา
ทักทายกันครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผมดรชาลอนะฮะ อ่ะ ก็เพิ่งเสร็จ เมื่อสักครู่ นะครับประชุม นะฮะเพื่อพิจารณาคำวินิจฉัยของกปคตร นะฮะเรื่องดำที่รทห้าทับสองห้าหกหก เรื่องแดงที่รท สองหกห้าทับสองห้าหกเจ็ด กรณีเรื่องของการที่ นะฮะ ผู้ร้องทุกข์ นะครับไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการจัด ตำรวจเข้ากลุ่มสายงาน นะฮะก็ พอกปคตรมีคำวินิจฉัยออกมานะฮะว่า ให้หน่วยงานนั้นนะครับคือตรนั้นปฏิบัติตาม คำวินิจฉัย ประเด็นก็ต้องมาหารือครับว่าขอบเขต ของการปฏิบัติตามมติของกปคตรนั้นสโคป นะอยู่ อ่า อยู่ที่ไหน <laughs> ความเหมาะสมและการตีความของ มติกตรดังกล่าวนั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องกรณีที่ผู้ผู้ร้องเนี่ยนะฮะอยู่ในตำแหน่งสบห้า ของสาย สายนักบิน นะครับ เป็น ผู้ดำรงตำแหน่งนักบินสบห้ากลุ่มการบินกองบินตำรวจ นะครับแล้วปรากฏว่า นะไปอยู่ในสบห้าและเนี่ยบตรมันมีแค่สูงสุดสูงสุดคือนะครับ ผู้บังคับการหรือ สบหก แล้วปรากฏว่ามันมีหนึ่งตำแหน่งผู้การมีหนึ่งตำแหน่งแต่รองอาวุธนะฮะรับสบห้า มีอยู่กับสามสิบคน ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า และสามสิบคนนี่นะฮะ นะกว่าที่จะถึงสบหก ใช้เวลากี่ปี นะมันมีอยู่ นะเกือบสามสิบคนนี่ <laughs> จะได้เป็นผู้การ จะได้เป็นผู้การกองบินตำรวจหรือไม่ กลายเป็นประเด็นที่เขามาร้องทุกข์ เขาก็เลยอยากให้ทางด้านของตรนั้นนะครับไปแก้ไข ว่าให้สบห้านั้นอยู่ในตำแหน่ง ทั่วไป นะครับตำแหน่งบริหารทั่วไปสามารถที่จะโยกย้ายหรือขึ้นไปเป็น ผู้การอก นะครับผู้การจังหวัดอะไรได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ กระทบหรือ ไม่เกิดความก้าวหน้านะครับในอาชีพ นะฮะประเด็นคำวินิจฉัยมานะครับก็กปคตรนะครับได้มี นะการให้ทางด้านของตรนั้นชี้แจงข้อเท็จจริงโต้กันไปโต้กันมาจนมีคำวินิจฉัยออกมาว่า ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยกเลิกคำสั่งตำรวจที่ สี่สามสามทับสองห้าหกหก ลง ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี หกหก ในส่วนของผู้ร้องทุกข์ ที่ ตำแหน่งถูกกำหนดให้อยู่เพียงในกลุ่มงานสายงานอำนวยการและสนับสนุน สายงานการบิน แล้วให้ดำเนินการแก้ไขคำสั่งดังกล่าวใหม่ โดยกำหนดให้ตำแหน่งของผู้ร้องทุกข์อยู่ในกลุ่มสายงานบริหาร เพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่ง นะ แล้วให้ตำแหน่งนักบินสบห้าในสังกัด กองบินตำรวจเป็นตำแหน่งสูงสุดของตำแหน่งสายการบิน สายงานการบินนะครับเพื่อรองรับผู้ร้องทุกข์สามารถเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเป็นผู้บังคับการในกลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุน ในหน่วยงานอื่นได้ เพื่อสอดคล้องกับบทบัญญัติตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้มีผลกระทบต่อข้าราชการตำรวจที่ได้รับการแต่งตั้ง นะครับโดยไม่ให้มีผลกระทบต่อข้าราชการตำรวจผู้อื่นที่จะได้รับการแต่งตั้ง นะครับโดยไม่ถูกต้องตามที่กฎหมาย โดยถูกต้องตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ นะ สองให้ไปทบทวนนะครับว่า ตำแหน่งสายงานเฉพาะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ ทบทวน ใหม่หรือไม่อย่างไร อ่ะก็น่าสนใจเรื่องนี้ ประชุมกันโอ้โห สี่ชั่วโมงเต็มๆนะครับกว่าจะเคาะ นะครับความเห็นได้นะครับก็มีการโต้แย้งทั้ง กลุ่มงานเฉพาะกลุ่มงานทั่วไป นะครับเรื่องของ กฎกตรพรบตำรวจกฎหมายปกครองพรบ วิธี ปฏิบัติการทางปกครองกฎหมายจัดตั้ง นะ ศาลปกครองนะครับก็เอามาคุยกันถึงพริกถึงขิง นะว่ากันไปนะครับก็สรุปได้ว่านะครับ การที่ ตำแหน่งในบตรกองบินตำรวจนะครับ สบห้ามันจะเป็นลักษณะเหมือนพีระมิด ผู้การหรือสบหกนั้นมีหนึ่งตำแหน่ง แต่สบห้ามีประมาณเกือบสามสิบคน แล้วก็มีสบสี่สบสามสบหนึ่ง ดังนั้นการที่ สบห้า นะฮะสามสิบคนเนี่ย จะก้าวไปเป็นสบหนึ่งได้เนี่ย สบหกได้เนี่ย มันแคบมากมันน้อยมาก นะบางคนนะครับอยู่ยันเกษียณนะครับ ยันเกษียณไปเจ็ดสิบปียังไม่ได้ถึงเพราะว่า มันต้องไปก่อนนะครับโหหกสิบปีก็ต้องเกษียณไปก่อน มันกระทบต่อความก้าวหน้าของข้าราชการตำรวจ นะก็เลยจะต้องมีการนะครับรื้อระบบ เรื่องของ สายงานของบตรใหม่ นะครับก็ก็น่าสนใจนะครับเรื่องนี้ก็มีทางออกไปเรียบร้อยแล้ว ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า กปคตรนั้นมีคำวินิจฉัยแล้วให้เป็นที่สุด นะในมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คำวินิจฉัยของกตรนั้นถือให้เป็นที่สุด คำว่าเป็นที่สุดนี่เนี่ยฮะ ให้เป็นที่สุดในฝ่าย ปกครองฝ่ายบริหารนะหน่วยงานทางปกครอง แต่จะไม่ถึงที่สุด ในกรณีที่ทางด้านของข้าราชการตำรวจนั้น หรือผู้ร้องทุกข์ จะใช้สิทธิการ เพิกถอนหรือไม่เห็นด้วย นะครับ ต่อคำวินิจฉัยเนี่ยไปที่ศาลปกครองสูงสุด ชัดเจนนะครับว่า กฎหมายปิดปาก กฎหมายลักษณะดังกล่าวเป็นกฎหมายปิดปากที่ฝ่ายนิติบัญญัติ ที่มีการร่างพระราชบัญญัติ ตำรวจนะครับออกมาแล้วว่า เอาละ นะครับ เมื่อเราต้องการให้หรือออกแบบให้ทางด้านของกฎหมายแล้วมันถึงที่สุด มันยุติ นะที่ใครครับ ที่ภายในหน่วยงาน ดังนั้นการที่หน่วยงานนั้นจะใช้อำนาจ ในการที่จะไปฟ้องเพิกถอนมติของกปคตรนั้น ทำไม่ได้ โอเคไหมทำไม่ได้ คงให้แค่เฉพาะข้าราชการตำรวจที่ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของกปคตรเท่านั้น ที่จะไปใช้สิทธิ์ในศาลปกครองสูงสุดต่อไป จบแค่นี้นะฮะ อย่าไปขยายความอย่างอื่นจบเพียงเท่านี้ว่าท่านไปต่อไม่ได้ หน่วยงานนะฮะไปต่อไม่ได้ก็ต้องยอมรับนะครับกติกาที่ว่าเราเราไปต่อไม่ได้จริงๆ แต่พยายามมีการตีความว่า ไปต่อได้นะ ไปต่อได้โดยใช้พรบ วิธีปฏิบัติการทางปกครอง ทีนี้ มันก็มีการ วิเคราะห์กันว่าเอ้า ในเมื่อกฎหมายเฉพาะคือพรบตำรวจเขียนไว้นะมันเป็นที่สุด นะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไปไปต่อที่ศาลปกครองไม่ได้ แล้วเราจะไปใช้พรบกฎหมายทั่วไปนะครับคือพรบ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั้น เพื่อเอาเรื่องดังกล่าวนั้นไปที่ศาลปกครอง ได้ไหมอ่ะ เอออันนี้เป็นประเด็นที่ ที่เราก็บอกว่ามันไม่ได้มันกฎหมายเฉพาะเนี่ย การตีความเนี่ยกฎหมายเฉพาะเขาบอกว่าไม่ให้ไปต่อคือมันจบกฎหมายมันปิดปาก นะกฎหมายปิดปากว่าหน่วยงานเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้นะต้องหยุดแค่นี้ นะ ถ้าจะฝืนไปต่อเนี่ยฮะ เป็นเรื่องใหญ่ เพราะกปคตรนั้นก็เป็นหนึ่งในองค์กรของพรบตำรวจ นะ ผู้บัญชาการหรือผบ.ตร.นั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่สังกัดภายในองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านปฏิบัติหน้าที่ ตามอำนาจหน้าที่นะไม่ใช่ส่วนตัวนะ ท่านใช้อำนาจในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนั้นเป็นกรณีที่ใช้อำนาจตามพรบตำรวจ ตามอำนาจหน้าที่ตามตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้ง ท่านไม่ได้แต่งตั้งเฉพาะตัว ท่านไม่ได้แต่งตั้งตามอำนาจที่อำเภอใจของท่านนะครับ ท่านทำตามพรบตำรวจและกฎกตรที่กำหนดอำนาจหน้าที่ของท่านไว้ อย่าไปตีความว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวท่านดูก็กระทบแน่ ยังไงก็กระทบเพราะท่านก็แต่งตั้งคนนี้มาแล้วแต่มาโอ้โหแต่งตั้งไม่ชอบและให้เพิกถอน นะฮะระวังนะฮะถ้าตีเป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อไหร่นะฮะมันจะ ตีข้อกฎหมายเนี่ยแตกต่างไปจาก เจตนารมณ์ที่พรบตำรวจนั้นกำหนดไว้ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติเขามองแล้วว่า เขากำหนด รูปแบบ กำหนดกระบวนการอยู่แค่นี้ก็ต้องแค่นี้ ถ้าไม่พอใจ ก็ร้องให้ ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับแก้ไขพรบตำรวจต่อไป อันนี้คือทำโปรเซสตาม ตามกระบวนการ นะก็ฝาก ผู้บังคับบัญชานิดหนึ่ง มีมีท่านหลายท่านก็ ไม่เห็นด้วยแล้วก็พยายาม จะตีความเห็นผมผมก็ผมก็บอกว่าไม่ก็หลักการเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ท่านจะไปฟ้องศาลปกครองก็ ท่านก็ไปใช้ นะ กระบวนการของท่านเลย <laughs> แต่ถ้าศาลไม่รับฟ้องนี่มันเสียหายนะฮะ ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไปฟ้องเพิกถอนมติกปคตรนั้นเสียหายนะฮะ ครับท่านกำลังกรีดเลือดกรีดเนื้อของตัวเอง <laughs> อ่ะโอเคมาดูสิครับมีท่านใดสอบถาม